เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไสเด้อนะคะ พากันกินข้าวเที่ยงกันไปเนาะนะคะ กินแล้วเด้อ ตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งไก่ย่างนะคะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ มื้อนี้นะคะ เกศมีแนวทางนะคะ เบิ่งกินตำบักหุ่ง เผ็ดหลายจนหน้าแดงหมดนะคะ แนวทางนะคะ เลขล่างตัวเดียวนะคะ ล่างนะคะ ตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งนะคะ ให้มาแค่ตัวเดียวแค่นั้นนะคะ มาจากชุมแพขอนแก่นนะคะเนาะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ งวดนี้นะคะ เฮาก็เอาไปตามต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าแนมเบิ่งนะคะ ผู้ใดมีตัวดีนะคะ ตัวเด็ดนะคะ อาจารย์ใดนะคะ ว่ามาเลขวิ่งนะคะ ที่ยังบ่เคยหลุดนะคะ ก็มาจับใส่กันกับแนวทางนะคะ เลขล่างชุมแพกันเลยนะคะเนาะ นะคะ ฟันเลยนะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะเนาะ เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางก็ไว้ถ้าแนมเบิ่งก็แล้วกันนะคะ ไผชอบไผมักนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ มา 7 ตัวเดียวนะคะ 7 ตัวเดียวนะคะ งวดนี้นะคะ ผู้ใดมีโตที่ว่าเลขวิ่งนะคะ อาจารย์ใดนะคะ เซียนใดนะคะ ที่ยังบ่หลุดนะคะ เอามาจับใส่กันได้เลยนะคะ ล่างตัวเดียวนะคะ มาจากเซียนชุมแพขอนแก่นนะคะ ค่ะ ที่แรกว่าสิได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะ มาหลุดก่อนเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ เพิ่นเลยเอาแต่ตัวเลขมาให้ก่อนนะคะ คันงวดนี้เข้านะคะ เดี๋ยวเกศสิพาบุกไปสัมภาษณ์นะคะ ฮอดบ้านเลยนะคะเนาะ ค่ะ แนวทางนะคะ ล่างตัวเดียวนะคะ ผู้ใดมักไผชอบก็อย่าลืมเด้อนะคะ ผู้ใดบ่ชอบนะคะก็ผ่านเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเกศก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกศนะคะ เอาไปพิจารณานะคะเนาะ เกศก็ได้มาแบ่งปันนะคะ เกศก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางนะคะ เกศจะเอาขึ้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ ล่างตัวเดียว 7 ชุมแพมาจากเซียนขอนแก่นชุมแพนะคะ ชุมแพขอนแก่นนะคะ เว้าผิด เว้ากลับกันนะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้นะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ค่ะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเกศได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกศก็ขอให้ FC ของเกศทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ เผ็ดตำบักหุ่งแฮงนะคะ เว้ากะลิ้นรัวแล้ววันนี้ <laughs> แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ค่ะ แนวทางนะคะ ใครชอบนะคะก็ตามนะคะใครขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะเนาะค่ะ แคปไปเลยนะคะ 7นี่นะคะ มักส่วนตัวนะคะคัน7นะคะ เอา2ใส่เลยนะคะเนาะเอา2หรือเอาหาใส่นะคะ มักส่วนตัวเด้อค่ะนี่บอกไปแบบส่วนตัวนะคะเนาะ ก็คลิปนี้นะคะก็เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็พบปะกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ